มื้อนี้ครัวแม่หงจะมาชวนเฮ็ดขนมหวานแตงไทยมะพร้าวอ่อนน้ำกะทิ หอมๆ หวานๆ มันๆ เฮ็ดกินง่ายๆ เลยจ้า สำหรับผู้ที่มักแตงไทย ห้ามพลาดเมนูนี้เลยจ้า แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิธีทำก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ ช่องครัวแม่หงทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนำเด้อจ้า เว้าแล้วก็ตามแม่หงไปเบิ่งส่วนประกอบต่างๆ กันเลยจ้า มื้อนี้แม่หงได้แตงไทยสุกหอมมาหนึ่งลูกเนาะ ซื้อมาจากชาวสวนเพิ่นขายข้างทาง เฮาก็จะใช้เป็นกะทิกล่องประมาณ 250 มิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว 100 กรัม ก็จะใส่มะพร้าวอ่อนนำ ตามด้วยน้ำมะพร้าว 200 มิลลิลิตร ขั้นตอนแรกเฮาก็จะมาเฮ็ดส่วนของน้ำกะทิก่อน เฮาก็นำกะทิเทใส่ในหม้อ เสร็จแล้วเฮาก็เทน้ำมะพร้าวใส่ลงไป ตามด้วยเกลือประมาณ 1 ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป พร้อมทั้งเพิ่มความหอมด้วยใบเตย เสร็จแล้วเฮาก็เปิดแก๊ส รอให้น้ำกะทิร้อน รอให้น้ำตาลละลาย พอน้ำกะทิเริ่มร้อน เฮาก็นำมะพร้าวอ่อนที่เฮาซอยไว้ใส่ลงไป เฮาก็จะต้มไปสักพักหนึ่งให้มะพร้าวถืกความร้อน มันจะได้บ่บูดบ่เสียไวเนาะ พอน้ำตาลของเฮาเริ่มละลายดีแล้ว แค่นี้เฮาก็ปิดแก๊สได้เลยจ้า ส่วนของน้ำกะทิเฮาก็พักไว้ก่อนเนาะ เฮาก็จะนำมีดมาผ่าหมากแตงไทย เสร็จแล้วเฮาก็จะนำช้อนมาขูดเอาเม็ดแตงไทย เอาไส้แตงไทยออกให้หมดเด้อจ้า แตงไทยมีความหอมหอม เป็นเนื้อไส้ เนื้อนุ่ม หอม แตงไทยของชาวสวนเพิ่นปลูกเองเนาะ เฮาซื้ออยู่ข้างทางเนาะจ้า ก็จะใช้ช้อนขูดเม็ดออกให้หมดซุอัน หลังจากที่เฮาใช้ช้อนขูดเอาเม็ดเอาไส้ข้างในออกหมดแล้ว เฮาก็จะนำมีดมาปาดเป็นชิ้นเป็นเปี้ยงแบบนี้เนาะ เสร็จแล้วเฮาก็ใช้มีดปอก ปอกเอาเปลือกแตงไทยออก แล้วเฮาก็ใช้มีดตัด ตัดเป็นท่อนๆ เป็นชิ้นๆ ให้พอดีคำ หรือว่าจะใช้ช้อนตักก็ได้ แล้วแต่เฮา แล้วแต่มักเนาะ แม่หงก็จะเฮ็ดเป็นชิ้นๆ แบบนี้เนาะ สำหรับแตงไทยเฮาก็ได้ปอกเปลือกเฮ็ดเป็นชิ้น เตรียมใส่ชามไว้เรียบร้อย เวลาเฮาจะเสิร์ฟ เฮาก็ตักใส่ถ้วย หลังจากตักใส่ถ้วยแล้ว เฮาก็นำน้ำกะทิมาราดใส่ลงไป แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ขนมหวานแตงไทยมะพร้าวอ่อนน้ำกะทิ หอมๆ หวานๆ มันๆ แตงไทยหอมๆ พี่น้อง เนื้อนุ่ม ละลายในปาก และก็เป็นเมนูขนมหวานที่เฮ็ดกินเองง่ายๆ บ่ยุ่งยากเด้อจ้า ลองไปเฮ็ดตามแม่หงเบิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แม่หงก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปต่อไป เมนูต่อไปเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า